สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญถุงยังชีพพระราชทาน 500 ชุดมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยหนาวอำเภอแม่ลาน้อยจำนวน 500 ชุด โดยมีนางทิติพรจินดาหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเชิญผ้าห่มกันหนาวมอบแก่ตัวแทนประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยซึ่งประชาชนชาวอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่างรู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีพระเมตตาต่อประสบนิกรผู้ประสบภัยหนาวซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อการดำรงชีวิตในเบื้องต้นแล้วยังเป็นการเยียวยาด้านจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยหนาวในครั้งนี้อีกด้วย สำหรับสถานการณ์ภัยหนาวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในทุกๆปีจะได้รับอิทธิพลของความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมทำให้สภาพอากาศทั่วไปมีลักษณะหนาวถึงหนาวจัดส่งผลให้ราษฎรในท้องที่ห่างไกลทุรกันดารโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ยากไร้ประสบกับสภาวะอากาศหนาวเย็นจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี 2564 พบว่ายังมีประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมากซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วและจะได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จะคลี่คลายดังนี้ พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชวังบางปะอิน พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ โครงการสร้างหัวมันตามพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน และโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จะคลี่คลาย คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดทั้งวันมีราชสกุล คณะบุคคลและประชาชนนำจากกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ที่หน้าพระฉายาลักษณ์ พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิ สโมสรลูกเสือไทเฮา สโมสรลูกเสือนิติธรรม ข้าราชการอัยการบำนาญ สำนักงานอัยการสูงสุด นายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยที่ปรึกษาและสมาชิก ราชินิกุลสุจริตกุล ทายาทสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรชายาในรัชกาลที่ 6 เจ้าหน้าที่งานการศึกษาร้อยตชด132 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 และนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก สมาคมศิษย์เก่ามหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สโมสรลูกเสือตามรอยเสือป่าสยาม โรงเรียนภาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ ทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ